มันไอไอภูเขาอย่างเงี้ยมันมีเจ้าของที่ปะ ไม่เห็นมันล้อมรั้วมันน่าจะไม่มีอะเนาะ
นี่ไปปล่อยความเร็วให้ผมดูเขาข้างหน้าเนี่ยลูกเอ้ ต้องกะจังหวะดีๆเลยอะ
เออ ไม่เป็นไรแล้ว รถเราแรง
ใครเติม
<laughs> อัดขึ้นแม่งเลย ผมเหยียบขึ้นอย่างเดียวความเร็วนี่ไม่ตกอะ70เลียตลอดอะ <laughs> แต่ถ้ามันได้รอบมันแล้วมันก็ไม่กำลังก็ไปได้เลยนะ
ใช่ หวานไม่ได้
อยู่ อยู่ประมาณ1,400 1,500เนี่ย ขึ้นได้เกียร์11เกียร์10เนี่ย ถนนอย่างเงี้ยนะรถแก๊สมาวิ่งเนี่ยนะ เรียบร้อย ไม่ต้องมองหรอกทางมองแต่เกจความร้อน
ขนาดรถน้ำมันยังมีวันหวั่นเลยอะ นี่ดีของเราเป็นวันโวอยู่เหรอ
วอลโว่นี่ความร้อนไม่กระดิกเลย ถ้ามันขึ้นทีก็น่าจะ ไปหมดแล้วมั้ง
เอาไปลงอ่ะ
<laughs> ถ้ามันได้ขึ้นนี่น่าจะไปเลยมั้ง
น่าจะเรียบร้อยแหละ
อืม แต่ไม่เคยเห็นความร้อนมันขึ้นทันทีนะ
ไม่เคยเห็นวันโวยกหัวข้างทางนี่ไอ้เรื่องเครื่องพังเพราะความร้อนพี่
อืม ขึ้นแม่สอดก็ สังเกตดูความร้อนมันก็ปกติเลยนะ ไม่ขึ้นเลย
เซเว่นอยู่บน วัดผาซ่อนแก้วอย่างสวยนะเคยเห็นไหม
ยังไม่เคยไปเลย อันนั้นผมจะไปแล้วแต่ว่าคนมันเยอะ
เดี๋ยวจะมีเซเว่นเดียวที่แปลกที่สุดในประเทศไทย
รถติด อ๋อ รถติดตั้งแต่ทางเข้าเลยก็เลยอ๋อ ไม่ไปแล้ว
เมื่อก่อนมันทางเข้ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนจะเข้าหมู่บ้านแล้วเลาะตามหมู่บ้านนี่เดินบันไดไปเป็นพันขั้นนู่นนะ
อืม
มาทีหลังมันมาตัดเขาตัดหมู่บ้านทำทาง
ขนมจีนเออเนี่ยอยากกินขนมจีนเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยหิวข้าวไงไม่รู้ นี่เราอยู่เขตเพชรบูรณ์แล้วใช่ไหม
ใช่
นครไทยนี่มันเป็นพิษโลกอะ
ใช่นครไทย เขาค้อกับลมสักห่างกัน5 กิโลไอ้7 กิโล
บรรยากาศก่อน ว่าเราแบบขี่มอไซค์ไปทั่วอย่างเงี้ยเขาจะให้ขี่ป่าวะ
ขี่ไปได้หมดแล้วเป็นหมู่บ้านคนนะ
<laughs> นะ ขี่วิบากอ่ะ ขี่ไปเลยเนี่ยอยากลองนะ
ต้องดูด้วยนะครับปลูกอะไรเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเขาเป่าให้ใช่ไหม <laughs> อ๋อ
อืม
ไว้ไม่ถางป่าหน่อยวะเนี่ยเบาไอ้บัง ต้องมาแล้วแหละภูทับเบิกอ่ะ หน้าเนี่ยหน้าเขียวๆเงี้ย
มาเลยเนี่ยช่วงนี้ไม่มีคนเนี่ย
อ่าห้องพักน่าจะไม่แพงเนาะ
เออ
ตอนผมไปตอนนั้นก็ถือว่าไม่แพงนะ ห้องละ พันอะห้องละ500 700-800ก็มี บางที่อะ300-400ก็ยังมีเลยจะเอาลูกค้า
พาเมียมานอนหลายรอบเมียแม่ด่า บ้านก็มีจะไปนอนทำไม แต่เมียก็อยากจะนอนแบบอันนี้บ้างฮะ
เออเปลี่ยนบรรยากาศไง
แบบ บ้านผัวกูอยู่แถวนี้นะอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> เขาค้อ27เออมันไปสร้างบ้านข้างบนได้วะ
คิดว่าธรรมดาไปเหรอสร้างให้คนนี้ได้
อืม อาจจะไม่ธรรมดา ระดับหลิงหลิงเฮียเฮียอะไรเงี้ยน่าจะ
เออ เออแมว
แมวอะ
ปอกคอด้วย
เออแมวมีปลอกคอด้วย
ไปเที่ยวหาสาวมาเลยว่ะ
<laughs>
ปลูกข้าวน่ะ ไม่แม่ข้าวบนภูเขาอ่ะ
ยอม ฮะ
เคยเห็นเขาปลูกข้าวบนภูเขาอ่ะ
อืม <laughs> เคยเห็นแต่แถวน่านนะบางที นิดๆหน่อยๆก็เอา
เออ
แต่นิดๆหน่อยๆเวลาโตมาโอ้โคตรสวยเลยนะข้าวเขาอะ ปลูกน้อยจะดูแลดีไง
แม่กระบะคันนี้เอาคุ้มเลยวะเฮ้ย
อืม ไม่ล็อกความเร็วปล่อยแม่งลง
เยอะ แค่เคสวันนั้นก็ยังไม่ได้สอบเลย
<laughs> โอ้โห กลับไป ร้านในลุงโทนี่อยู่ตรงไหนวะ ปตท กินกาแฟยัง
มีอยู่ในตู้เย็นเอาปะ
เอาไม่เอาไม่เอา
อยู่ตู้เย็นยังไม่ได้เปิดกินเลยเข้าไปเปิดกิน
โอ้ยเข้าไม่ได้แล้ว
เขาได้อยู่เลยบน เขาจะด่าเขาจะมองหน้าเนี่ยเข้ามาทำควยนะ
เข้าไป ขาช้างติดแล้ว เรื่องใหญ่เรื่องโตอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันมีปั๊มมาแล้วนะ ไม่ได้ขึ้นมาหลายปีแล้ว
ไหนอะ
นั่นแหละ
อ๋อนู่นนะ
ก่อนไม่มีนะมันจะปั๊มพีทีเนี่ย
เฮ้ยปั๊มนี้มันมีนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว
ปั๊มนี้มันมีนานแล้วมันมีก่อนเพื่อนเลยนะปั๊มเนี่ย
นะ
โอ้นี่เหรอทางเข้าไอ้นั่นน่ะที่เขาสร้างบนเขาอะ ยอดเลยวะ
ใช่อ่ะปั๊มนี้มีก่อนเพื่อน
ปั๊มนี้มีนานแล้ว เนี่ยปั๊มเนี้ยมีนานแล้วเนี่ย เคยมาจอดนอนอยู่ช่วงตอนขับสิบล้ออยู่
เอา10 ล้อแล้วก็ขึ้นมา
เออ ขึ้นไปช่วงนั้นไปช่วยงานขอนแก่นไงแล้วก็ขากลับส่งเสร็จก็กลับทางนี้
เนี่ยว่าตัดต้นแก่นะ
อืมมองเห็นอยู่ ทางเข้าเออ
เออขนาด ตัดตรงยูเทิร์นไปเลย เมื่อก่อนมันจะมีหมู่บ้านอยู่ช่องทางเข้าหมู่บ้านมันต้องขึ้นฝั่งนี้ฝั่งหมู่บ้าน
อืม
เออนี่ลงทางเนี้ยมาก่อน
ไหนนี่เหรอ
เมื่อก่อนลงทางนี้
ทางเล็กๆเนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ย
แต่ว่าไม่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันทำทางขึ้นอยู่นี่
อ๋อไหนอ๋อนี่เหรอ
ไม่ใช่นู่นนะข้างหน้าตัดตรงยูเทิร์นพอดี เมื่อก่อนมันต้องเข้าตรงนี้แล้วเดินบันไดขึ้นไปตอนนี้ยังสร้างมาเสร็จเลย
อืม นี่มันเป็นไรวะ
ทางขึ้นมันน่าจะอยู่
อยู่แถวๆนี้ละมั้งเนี่ย อันเห็นรถมันจอแจอยู่ตรงเนี้ยเยอะ
เนี่ยเออนี่แหละ ตัดตรงยูเทิร์นนี่ขึ้นพอดี ตอนไหนอะทางขึ้น
ๆนู่นนะมั้งนู่นน่ะ
นั่นนะ ก่อนต้องลงช่องนั้นที่บอกแล้วก็เดินขึ้นแล้ว
อืม วัดผาซ่อนแก้ว
ปวดขา ต้องพัฒนาเยอะเลยเนี่ยมัน
อ๋อพัฒนาเยอะ เฮ้ยนู่นมีกระจกอะไรนู่นเหรอข้างบนอ่ะ
นะ
อันนี้ไม่เคยมาเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ยังไม่เคยมา
อืม
จะมีคนถ่ายรูปแล้วบีบแต่ใช่ไหม แล้วก็ไปขออันนี้มา
นี่เหรอ ถ่าย
ถ่ายรูปรถเราเนี่ย
รถเราถ่ายแล้วก็เอาไป อะไรไม่ได้เลย นู่นครับวัดขาเอ้ยวัดเขาซ่อนแก้ว อืม
เราเอาไปลง เฟซไปทั่วไม่ได้หรอก
อืมไม่ได้เลยเป็นเรื่องเป็นราว ไม่รู้จะห่วงไว้ทำไม โอ้วิวตรงนี้สวยมาก ถ่ายรูปมาด้วย
ถ้าอยู่บนนู่นอ่ะจะมองเห็นลมสักเลยนะ
ว่าจะมาดูทะเลหมอกตรงนี้แล้วโอ้โหโหลดของช้าเกิน เลยไม่ได้เห็นอะไรเลยทีนี้
เฟซผมไม่ดังอ่ะลงได้อยู่มั้ง
ได้
นะ
ลงได้ไม่เป็นไรหรอก
300อ่ะ ค่าถ่าย
โอ้โห นี่ตรงนี้ จอดตรงนี้ทั้งทีดิ
ก็ได้
<laughs> นี่ไงจอดได้อะเนี่ยเดินเนี่ย
ที่พอสมควร
เรื่องเป็นราวอีก จับถูกหลักของตามไม่ได้เขาไม่เป็นไรหรอก วนลงไปข้างล่าง ตรงนี้เหมือนมันเป็นแอ่งเลยนะ
มันมีอ่างเก็บน้ำอยู่
อืม
กี้หรือเปล่าไม่รู้ ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมากัน
ขี่มอไซค์น่าจะมันนะ แต่ต้องเครื่องแรงๆหน่อย
นี่เตรียมทำไปแล้วแหละ
เตรียมทาง
ลุงโทนี่เหรอ
อ้าวใช่เหรอ
ไม่รู้เห็นป้ายลุงโทนี่อันนี้อยู่อ่ะไม่ใช่ลุงโทนี่มาเช่าตรงนี้ทำหมูหันนะร้านอาหาร
ใช่ เออน่าจะเปิดอีกสาขาแล้วมั้ง
แกอยู่ตรงไหนไม่รู้ลุงโทนี่ จะอยู่รู้แต่ว่าอยู่เพชรบูรณ์
โอ้ย ตัดต้นไม้หน่อยเถอะจะได้ชมวิวมั่ง เห็ดเผาะ อ้าวใครจะเอาเห็ดเผาะ อยากกินก็ไม่ได้กินหรอก จอดไม่ได้
อยากกินอะไรกันไม่ได้กินแล้วขับฟอกอ่ะ
อืม ทรมานมากเลย แม้แต่นั่งตาละห้อยอยู่บนรถเนี่ย โอ้ดูข้างล่าง มีทางขึ้นไปปะวะเนี่ย
ไม่ต้องมีแหละ
เขาลูกเนี้ย
ไม่ต้องมา <laughs> เดินขึ้นไปได้เหรอ
โอ้โห
สาดโค้งไม่ได้
อืม สาดไปเลย
ความเร็วมันไม่ได้
ร้านกาแฟ ยอด โอ้ข้างล่างมันเป็น เขื่อนวะ
มันมีอ่างเก็บน้ำ
อืม
กรุณามองทาง
เขียวดีเนาะมาหน้าฝนเนี่ยมองเรียกว่าสบายตาดี
สวยดิ เอาเห็ดเผาะมาส่งสัก3 ถุงเลยเดี๋ยว ขี่ตามตูดมานะ
เนี่ยเขามีวิบากนะ เราก็เปิดกระจกแล้วให้เขาขี่ตามมา แต่ต้องตะโกนนะคำว่าตะโกนดีๆนะคำว่าเห็ดเผาะกับพ่องนี่มันคน <laughs> ใกล้เคียงกันนะ
เนี่ย ผมลากปูนขึ้นโอ้ยผมก็ไม่ค้านขึ้นแบบนี้หรอก
ขึ้นแบบชิวๆไง
มันมีซีแพคแผ่นอยู่ซีแพคอยู่ข้างบนนะ2 แผ่น
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะถุงนึงได้ยินว่าพ่อง
แกเล่นค้างแต่ตีนเขาขึ้นไปขนาดนั้นเมื่อไหร่จะถึง
<laughs> อืม รถปูนแบบนี้เขาไม่รีบไปแล้วนะ ไม่รู้นะ
ว่าเรามาเที่ยว
โอ้บ้านเดี๋ยวนี้เรียกว่าอยู่แบบ สันเขาเลยนะ
ลำบากอยู่นะ หาร้านคงร้านค้าก็ไม่มีนะเนี่ยส่วนมากเขาจะตกกันตรงนี้นะ
อืม
เขาจะเห็นกันตรงนี้
โค้ง
กรุณามองทาง
โค้ง โค้งตัวเอส
ไม่ไปไหนเนี่ยพี่
เออ ก็ทางโค้งก็จะให้หันไปไหนอะ
กระจกยังไม่ทันได้หันมองเลย อันนี้บ้านส่วนบุคคลนะ
นะ
ที่
ที่เขาเลยนะเนี่ย
ที่
อยู่ได้เนอะ นี้ต้องเปิดแบบ โฮมสเตย์อะไรพวกเนี้ย
วับถ่ายละ
เห็นผมไหมเนี่ย <laughs>
ถ่ายแล้วเอาไม่ได้หรอกพี่ชื่ออะไรวะเมื่อกี้นะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ทุเรียน
นานๆผ่านมาทีนะเส้นเนี้ย
ขับรถด้วยเที่ยวด้วยนะทำงานด้วยเที่ยวด้วยเราเนี่ย
เสียอย่างเดียว
จอดไม่ได้
จอดไม่ได้ <laughs> ไปเที่ยวเขาก็ไปมองแค่นี้แหละ กลัวเขาหลง
หมดแล้วเขา
ปวดเยี่ยวอ่ะ ร้านป่ายางด้วย เงียบเลย ร้านค้า นี่ไงจุดชมวิว1 กิโล เรากลับจากภูทับเบิกนี่กลับทางนู้นใกล้กว่านะ
ลมสักไอ้ลมเก่าอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ วันนั้นผมกลับทางนี้ วิ่งมาแต่ก็อาศัยว่าวิ่งมาอยากจะวิ่งมาเส้นนี้ด้วยแหละ แต่ถ้าวิ่งมาเส้นนี้ต่อไปจะกลับทางไอ้นี่ดีกว่า ทางไอ้อะไรวะไอ้ตากฟ้า ถนนมันดีแล้ว
ใช่
ไปวิ่งเส้นที่มาจากไอ้พิษโลกนั้นโอน117อะไม่ไหว เส้นนั้นนะแย่มาก ใกล้กว่าด้วยนะตากฟ้า
ตากฟ้าใกล้กว่า
มันแซงเราสองรอบแล้วมันไม่ไหนนะ
จอดอยู่เขาแคมป์สนเนี่ย
<laughs>
เอาสายยางลง
อืมเหยียบเบรกแบบ เหยียบแบบว่าไม่ถอนเลยเนาะ ไฟแดงแจ๋เลยอะ
ของมันเบาเลยก็เลยกล้าเหยียบ ใส่มาเที่ยวเฉยๆได้ไหมมาฟัง
อืม
แล้วดึงเวลาเข้าเลย ไปทำงานเมื่อเช้า ไม่ได้นอนบ้านหลายคืนแล้วเนี่ย
อืมอาทิตย์นี้เรียกว่า นอนแต่อยู่รถไป งานไม่น่าติดก็ติด
กลัวเมียมันให้ออกเนี่ย ลูกชายชอบถามหา
ไปหลายวันนะ
อืม
ขับอยู่นี่แหละปลอดภัยสบาย
ใช่
ลูกเมียเราเป็นที่เป็นทางอยู่แบบอย่างเงี้ยยิ่งสบายต้องไม่ต้องห่วงไงออกจากบ้านไปก็ไม่ได้ห่วงอะไร
วิ่งตามมาดิเพ่ นั่นน่ะเอามาเลยนะสองถุงวิ่งตามมามาเลยหมดเลยสามถุงนะ
อ่า